สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางสูตรวัดใจมัดรวม4หน่วยนะคะ คัดพิเศษ 6 คู่เน้นๆนะคะสำหรับวันนี้เนาะก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 1 เดือน 11 2564 เรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะสำหรับฮานอยสูตรวัดใจนะคะว่ามีตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับเมื่อวานเฉพาะกิจออก77 707นะคะ707สาวโอนไม่มีเนาะหลุดนะคะ แล้วก็ล่างออก46สำหรับ46 46ก็หลุด พิเศษออก686 686มาตรงๆนะคะในชุดเน้นตัวที่สาวโอนชอบยินดีด้วยนะคะสำหรับสูตรวัดใจเข้าคือเข้านะคะพี่พี่ FC หลุดคือหลุดเนาะสำหรับสูตรนี้นะคะ เข้าตรงๆนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้นะคะ มาในนอยพิเศษบนเนาะแล้วก็ล่างออก12สำหรับ12หลุดไปนะคะ ปกติออก798สำหรับ798ก็หลุด แล้วก็ล่างออก94สำหรับ94มาตรงๆในชุดเน้นนะคะ ตัวที่สาวออนชอบวงกลมให้เลยนะคะ แตก2หน่อยเด้อพี่น้องสูตรนี้ ตัวที่ชอบเราก็เน้นให้นะคะ เน้นให้6คู่นะคะ6คู่บนเนาะสำหรับ2ตัวล่างเนี่ยก็คือตัวชุดกันนะคะ เข้าตรงๆเด้อพี่น้อง94นะคะ มาในนอยปกติล่างตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะสำหรับ VIP ออก712 712 หลุดไป แล้วก็52 52 ล่างก็หลุดนะคะ สรุปนะคะสูตรวัดใจเข้า2หน่วยนะคะ เข้า86 ตรงๆนะคะ มาในนอยพิเศษเนาะบนตัวที่สะโอนชอบแล้วก็เข้า94นะคะ94มาในนอยปกติล่างเนาะพี่พี่ FC ยินดีด้วยนะคะ ใครหยิบจับสูตรนี้ไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาตามชมของวันที่1กันต่อค่ะสำหรับวันที่1นะคะ ก็เน้นให้6คู่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะใครได้เยอะได้น้อยของเมื่อวานอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้สาวโอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีแนวทางมานำเสนอแนวทางดีๆเนาะสำหรับชุดเน้นในวันนี้นะคะที่สาวโอนชอบ 2 1 แล้วก็ 8 9 0 7 64 49นะคะ แล้วก็ 25สำหรับชุดเน้นในวันนี้สำหรับชุดกันก็จะมี18 18นะคะ แล้วก็ 82สำหรับชุดกันนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบเดี๋ยวเน้นให้อีกทีนะคะ ตัวที่ชอบนะคะในฮานอยสูตรวัดใจวันนี้ 21 25 89นะคะสำหรับตัวที่ชอบเนาะ สำหรับชุดกันนะคะ 81 FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆอีกเช่นเคยนะคะ กับฮานอยสูตรวัดใจวันนี้ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ